ดีก็กดมา
ใครจะไลฟ์ก็ต้องกดค่ะ
ไม่ใช่รู้ไหมไอ้ตั้มมึงไปนั่งเอาเอาไปนั่งจากไอ้ต้องตุ้ยเกียรติตอบคำถามคนที่ถามมันชอบเสือก
อืม อืม
อืมเออนั่นแหละหลบไปซะ
เราอยากรู้ทำไม
ป้าข้างบ้านมันเยอะ
<laughs>
มึงขี้เกียจตอบมันไม่ได้ตามดูบ้างหรือไง
อืม
อืม
ไม่ใช่ เอฟ ซี ของจริงอะเนาะ
บอกเป็นเอฟ ซี นะแต่ไม่รู้อะไรเลย
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ จริงบอกเป็น เอฟ ซี นะแต่งหน้าเองใช่ไหมคะคุณแพรรี่อย่างเงี้ย
วันนี้ไม่ใส่วิกเหรอคะ
อืม ฉันงง อืม
ได้ไหมคะทุกคนได้ไหม
ฉันละงง
คิ้วได้ไหมตาได้ไหม
ไม่ได้ก็ต้องได้ค่ะ
ใจดีกดตะกร้ามาเลย ไป
ออกมาแล้วค่ะ
เวลายังมี เราออกจากนี้บ่ายใช่ไหม
ค่ะ
กดตะกร้ามาเลยค่ะกดตะกร้ามาเลยค่ะ ใจดีกดตะกร้ามานะจ๊ะ
กดตะกร้ามาเลยค่ะ
วันนี้วันอะไรวันเสาร์ เสาร์อาทิตย์เหรอ
วันนี้วันเสาร์
ใช่ไหม อ๋อวันเสาร์
วันเสาร์เราไม่ติด แต่คนเข้าห้างเยอะแน่เลย
แล้ววันนี้คนไปเยอะอาจารย์ ไม่สวยก็ต้องสวยอะวันเนี้ย เพราะแถวนั้นก็คือเป็นแหล่งแบบคนทำงาน
อืม
มันเป็นแหล่งคนทำงาน
ไป
เป็นแหล่งคนทำงานนะเนาะคนเยอะ ควรมีทอดมี ควรมีทอดมีค่ะ
อ่า ความผมความใจ
โอเค
ใครใจดีกดตะกร้าให้หน่อยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ
ควรมีทอดมีเดี๋ยวก่อนใส่วิกอาจารย์กินข้าวก่อนไหมล่ะ
อืมใช่
กินข้าวไปอะไรไป ก็มีเวลาอยู่ใช่ไหม ว้ายเพิ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งเอง
มีคนบอกว่าอยากเห็นคุณแพรรี่แต่งหน้าสไตล์โตอินคืออะไร
อ๋อได้ค่ะได้ได้เดี๋ยวจัดให้โตอิน
คืออะไร
โดนก็มีแบบว่าเป็น feel แบบเกาหลีไง
อ๋อ
แต่มันไม่น่าจะรอดมากนะคะเพราะว่า
โอ้แรงมาก
เพราะว่าพี่แพรรี่หน้าเขาคมอะค่ะคุณได้เดี๋ยว
ทุกคนใครใจดีกดตะกร้าหน่อยค่ะไปแล้ว ใจดีกดตะกร้าใจดีกดตะกร้า ไปไปไปตาหวานหมดขึ้นเห็นปะ เป็นไงล่ะคะทุกคนฉ่ำๆปะ กดตะกร้าให้หน่อยกดตะกร้าให้หน่อย นี่
โตอินโตใจ
อืมถ้าสวยกดตะกร้าเลยค่ะอุดหนุนทุเรียนหน่อยนะจ๊ะคุณแม่
ถ้าไม่สวยแล้วคะไม่สวยก็ต้องกดใช่ไหม
ไม่สวยต้องกดสองสวยกดแค่หนึ่ง
จบ
สวยกดหนึ่งไม่สวยกดสอง ได้ หมายถึงว่าให้กดตะกร้านะคะอืม สวยกดหนึ่งไม่สวยกดสอง
เออให้กด
กูสวยกว่ามึงค่ะอีจัสเปอร์ กูสวยกว่ามึงเขาแค่นี้แหละจบ แค่นี้เลยสั้นๆกูสวยกว่ามึงค่ะ
มาค่ะ
อืม
เอาว่า นะคะ
นะคะอืมจบ ใช่ให้กดตะกร้าค่ะใช่ถูกต้อง
ให้กดตะกร้าค่ะไม่ใช่ให้กดเลขนะคะ
<laughs> ให้กดตะกร้าค่ะ
อืมให้กดตะกร้านะคะคุณไม่ใช่ให้กดเลขนะ
คือถ้าสวยให้กดหนึ่งห่อถ้าไม่สวยกดสองห่อเลย
ค่ะไม่ใช่ให้กดเลขนะ
ใช่ อ่ะ
<laughs> เราไม่กดเลขนะคะอุ้ยตาโตมากเราไม่กดเลขนะคะคุณขา
กดตะกร้ามาค่ะ กดตะกร้ามาค่ะกดตะกร้ามาค่ะ กดตะกร้ามาเลยกดตะกร้ามาเลย มาแล้วอีกหนึ่งบ้านมาแล้วจ้า
เลิศ
กดมาเลยนี่แหละคนใจดี อืมคนใจดีเขามีในไลน์นี้ บายกดมาเลย ใจดีกดมาเลย ช่ำๆขอแบบช่ำๆ อุดหนุนกันนะคะสักคนละออเดอร์ไปกำลังใจก่อนทำงานแค่นั้นแหละ
ถูกต้องค่ะกำลังใจก่อนไปทำงานนะคะคนละหนึ่งออเดอร์ไปค่ะ นะ
กำลังใจก่อนไปทำงานโอ้
เออตามนี้ไปเลยป่ะไม่นั่ง ลืมตา อืมนะคะขอวาง
ปวดขามากทุกคน
เอาเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
ไปไป
เอากำลังใจก่อนไปทำงานนะคะ
ควรมีทอดมีนะคะใจดีกดตะกร้ามาแล้ว ควรมีทอดมีใจดีกดตะกร้าแล้ว
เออยังทาลิปไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องกินข้าวก่อน
อืม
ไม่บอกยังทาลิปไม่ได้ต้องกินข้าวก่อน ควรมีทอดมี
ไปไป ได้รับทุเรียนทอดแล้วอร่อยมากค่ะนี่เห็นปะล่ะนี่การันตีนี่การันตีปะล่ะปะล่ะนี่คนมันแบบ
การันตีทูการันเตอร์ค่ะ
การันตีทุกการันเตอะ เห็นปะล่ะคนเขาการันตีคนเขาเคยกินเคยทาน
อืม แป๊บนึงนะคะขอตีขนตาล่างก่อนนะคะทุกคน เอาไปไหนแล้วเนี่ย เอา
ใจดีกดตะกร้าเลย อร่อยมากจริงๆหมดเกลี้ยงกินแล้วหยุดไม่ได้นะคะทุเรียนทอดดิฉัน อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าทานแล้วหยุดไม่ได้ค่ะ
จบ
แค่นี้แหละบอกแค่นี้เลย
อืม
แม่ค้าสวยจัง
เว้ยปกติ
แต่งหน้าก็ให้สวยหน่อยเถอะแต่แต่งหน้าแล้วไม่สวยจะไม่รู้จะแต่งไปทำไมล่ะพี่เอ้ย
<laughs> แม่ แม่ค้าสวยจัง
คุณพี่เออถ้าแต่งหน้าแล้วก็ให้มันสวยสักนิดนึงเถอะ
เออแต่งไม่สวยแล้วจะแต่งทำไมล่ะเนี่ย
แต่งไม่สวยแล้วก็แต่งให้มันเสียตังค์ฟรี
เออ
เพราะช่างก็ผลงานก็
เพราะว่าหน้าหน้าเราก็ไม่ได้ว่าจะแบบเนาะพอแต่งแล้วมันก็สวยขึ้นเราก็ต้องแต่งอ่ะ เออเหนื่อยใจ
กดตะกร้ากดตะกร้าให้หน่อยนะคะใครใจดีกดตะกร้าให้ทีค่ะขอบพระคุณค่ะไป
ขอปลาแคมค่ะ
คนละหนึ่งออเดอร์
อ๋อฝั่งไหนวะอ๋อฝั่งนี้
มั่วไปหมด
มาค่ะมองบนนะคะ คนละหนึ่งออเดอร์ค่ะออเดอร์เอาจากเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจดีกดตะกร้าเลยค่ะ
อือฮึ อืมใจดีกดตะกร้าค่ะเลิศ ใจดีกดตะกร้าเลยนะคะ อืมติดทน เพราะว่ากาวเนี่ยติดทนนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเราใช้เป็นกาวนี้ค่ะตาช้าง กาวติดทนนะคะเพราะเราใช้กาวตาช้างค่ะ
อืม
ไม่ต้องห่วงเรื่องไม่ทนค่ะ
กดตะกร้าให้หน่อยค่ะ
กาแฟไหมอาจารย์
ยังยังเอาเสร็จให้มันเสร็จเป็นเรื่องเรื่องทีเดียวดีกว่า
อ่ะไม่แบบว่าได้เสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนั่งกินนะ
เออให้นั่งให้นั่งให้นั่งทานก่อนพอเสร็จแล้วรอรอทาปาก ใส่วิก เราไม่ได้รีบ
โอเค
เรา เราไม่ได้รีบ แต่ถ้าสมมติว่าเที่ยงครึ่งเรารีบ เลอ
บางคนบอกแต่แค่ผิวกับตาก็สวยมากแล้ว ขอบคุณนะคะ
เอาอะไรเดี๋ยวหยิบให้
ข้าวต้มเลย
อืมได้
ทุกคนใจดีกดตะกร้าหน่อยนะ
จะถือหรือว่าจะวางถือกินหรือวาง
ถือกินเอาตรงนี้เอาง่ายๆทุกคนใจดีกดตะกร้าหน่อยขอบคุณนะคะใจดีกดตะกร้าหน่อยค่ะไป
อ่ะ
กวนมีทอดมี
เลิศกวนมีทอดมี
กวนมีทอดมีจ้าใจดีกดตะกร้าให้หน่อยเลยเร็วๆไปคนละหนึ่งบ้านแม่มาหรือยังหนึ่งบ้านเออมาแล้วอีกหนึ่งบ้านมาเลย หนึ่งบ้านแค่นั้นเองไปใช้แป้งอะไรใช้แป้งมองเลยยะ
บอกว่าไม่ได้ใช้แป้งใช้ปูน
ระดับนี้แป้งเอาไม่อยู่ค่ะ
อืม
ใช้ใช้แป้งมองมองเลยยะ
ใช้ปูนค่ะอาจารย์
มันก็กินได้นะ
ไม่ไม่เอาเราจะกินก่อนใช้ปูนค่ะ
ไก่ทอดเขาอร่อย
ใช้ปูนเพคะ
ใช้ปูนเพคะทุกคน ใช้ปูนของ เอส ซี จี ครับ
บอกว่าจะได้เขาอีกเดี๋ยวคราวนี้ก็เขาเอาเข้าเลยงานเข้าเลยคราวนี้
เอาก็ที่บ้านใช้ เอส ซี จี จริง
เอาเหรอตายแล้วแล้วทำไม เอส ซี จี ไม่ไม่มา ให้เราไปเป็นพรีเซนเตอร์ล่ะเออเนี่ยเราใช้จริงอะไรจริงอ่ะ
อืมเป็นสปอน
เอส ซี จี อ่ะไปอยู่ไหนกันแท็กที่แท็กหา เอส ซี จี สิ
ไป กดตะกร้าให้หนูหน่อยแม่
เออไปค่ะทุกคน เออนั่นแหละ
กดมีทอดมีกดตะกร้าเลย
อ่ะข้ามแบบนี้ เยอะ
วันนี้มีงานออกบูธนิดนึงค่ะ ไม่ได้ออกรายการนะคะนะคะวันนี้เสาร์อาทิตย์โหนกระแสไม่ทำงาน เสาร์อาทิตย์ค่ะโหนกระแสไม่ทำงานค่ะ กดตะกร้านะคะ กดเลย กวนมีและทอดมีจ้ะ
มันมีทอดมีค่ะ
อืม
น้ำนัว คนไม่ทอดมีค่ะ
กวนมีทอดมีกดตะกร้าให้หน่อย
จ้าพี่โม
ฮะ
เออพี่คือก็หมายถึงว่าถึงหรือว่าไปไปเครื่อง เออลงเครื่อง ลงเครื่องห้าโมงห้าสิบค่ะถึงโรงแรมประมาณไม่เกินหนึ่งทุ่มค่ะ
อืม
เออใช่ ของ ไม่
สั่งแล้วขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ฟังนะของที่จะประมูลเนี่ยมันจะของวันวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ ประ มันมีมันมีบอกอยู่ในแชทลูกหนูลองดูที่จะบอกว่าของที่จะประมูลนะต้องบอกพี่โอ๊ตเพราะเขาให้เป็นของของจังหวัด
กินช้าข้าวต้มอืดมาแล้ว
ใช่เขาให้เอาเป็นของของจังหวัดของดีของจังหวัดจ้า
ขออีกสี่บ้านค่ะขออีกสี่บ้าน
เขาบอกใช่เขาบอกพี่โอ๊ตด่วนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะ
ขออีกสี่บ้านค่ะแม่สี่บ้านนะคะกวนมีทอดมีค่ะ
ห้าทีพี่ไปดูของเราให้ว่าใช้วันไหนแล้วพี่จะแคปส่งลงลงในกลุ่ม
ขออีกสี่บ้าน
เราแต่ว่าไม่มี
ใครใจดีกดให้ก่อนเลยไปสี่บ้านไป สี่บ้านแค่นั้น ชีวิต ทุกคนเหนื่อยเหนื่อย
ได
เหนื่อยจริง้
ยินไหม พี่ขอโทษนะคะ
เสียงนี้
เออ
คือเสียง
กระเทยแก
ดองถุงขอบคุณค่ะ พี่สั่งหรือยังเอาดีๆอย่าโกหก เอาดีๆอย่าโกหกเอาเร็วๆส่งบ้านไปหนูขออีกสี่บ้านเนี่ย ขออีกสี่บ้านช่วยไม่ได้เหรอหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนน่ะ ทำไมไม่ช่วยกันล่ะ เออสักออเดอร์หนึ่ง support กำลังใจ ลีดลิง ระงม พี่ปล่อยน้องให้ต้ม
แม่ต้องกินน้ำอุ่น
คนเดียว
บอกแล้วเราต้องกินน้ำอุ่น
<laughs> ทำไม <laughs> ไปงานไหนรอติดตามนะคะรอติดตามจ้า แต่ตอนนี้กดตะกร้าก่อนดีกว่า ตอนนี้กดตะกร้าก่อนขออีกสี่บ้านเนี่ยใครจะช่วย หืม แค่สี่บ้านเท่านั้น เออกวนมีทอดมีเหลืออีกสี่บ้านไป สี่บ้านเท่านั้น ก็จะจบจบ ปิดเคสปิดดิว สี่บ้านอืม ไปแค่นั้นเอง ชีวิต ชีวิตดาราสาวมันเหนื่อยนะ
กระโดง